ทุกคนคะ คือตอนนี้วงการหนังไก่กรอบไปไกลขนาดนี้แล้วเหรอคะ คือรสชาติมีเยอะมาก อันนี้เป็นของแบรนด์จินเฮงนะคะทุกคน วันนี้หนูจะเอาหนังไก่กรอบของแบรนด์จินเฮงนะคะ มากินกับส้มตำปลาร้านะคะทุกคน คือเขามี 2 ขนาดนะคะ เป็นขนาดเล็กกับขนาดใหญ่นะคะทุกคน หนูขอลองชิมทีละรสชาติก่อนนะคะ หนังไก่กรอบรสดั้งเดิมนะคะทุกคน อันนี้คือมีขายที่เซเว่นทุกสาขาด้วยนะคะทุกคน ห่อละ 25 บาทนะคะ อร่อยแล้วก็ไม่อมน้ำมันเลยนะคะทุกคน ต่อไปนะคะจะเป็นหนังไก่กรอบรสบาร์บีคิวหม่าล่านะคะ ห่อเล็กแบบนี้ก็คือมีในเซเว่นนะคะทุกคน สามารถไปตำตามกันได้เลยนะคะ ตอนนี้จะมีความเค็มขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมีความเผ็ดชา อุ๊ย รสชาติเขาเข้มมากนะคะเนี่ย รสโคชูจังนะคะ อันนี้ออกแนวโคเรียอันยองนะคะ แม่ห่อใหญ่จริงหนูบอกเลย คือ 220 กรัมนะคะทุกคน ห่อเล็กอะคือขนาด 23 กรัม อันนี้หอมแบบหอมเลยอะ หนังไก่ชิ้นใหญ่มาก อันนี้จะออกเปรี้ยวนิดๆ ความโคชูจังอะทุกคน มันไม่มีคำว่าน้ำมันในนี้เลยอะทุกคน เขาทำยังไงอะ อ๋อ เขาเขียนว่านำไปเข้าเครื่องสลัดน้ำมัน กะเพราแซ่บนะคะทุกคน สมุนไพรไทยอะ โรยหนังไก่กรอบลงไปบนส้มตำน่ากินมาก ท็อปด้วยหนังไก่นะคะทุกคน ไม่มีกลิ่นเหม็นหืนเลยนะคะ ขนาดใหญ่นะคะทุกคน คือมีซิปล็อกให้ด้วยนะคะ เพื่อเอาไว้เก็บ คือทุกคนสามารถสั่งได้ที่ตะกร้าหน้าช่องหนูเลยนะคะ หนูชอบรสดั้งเดิมมากเลยอะ